Yeah. Came at 17. Damn.
วันนี้ก็จะนำพาทุกท่านนะครับ ไปพบกับ การสอนเกียร์ธรรมดานะครับผม รับชมให้จบกันนะครับ ให้เส้นทางใหม่ สดใสกว่าที่ผ่านมา ตราบที่แฟนๆเมตตา ศรัทธาอย่าได้แช่เชือน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ให้กับไม้ไทย ยินดีรับใช้แฟนๆ เกือบไม่รอดครับพี่น้องเอ้ย หอนหัดสัตว์ขับรถช่วงฤดูฝนตก สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามชมนักเรียนของผมนะครับ ตอนนี้กำลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ เมื่อกี้รถติดลมนะครับผม น่าจะเบลอๆอยู่ครับตอนนี้
อันนี้ไม่ได้เหยียบเบรกนะ
ก็ไม่ได้เหยียบมันไม่ได้เหยียบ
โอ๊ยไม่ได้เหยียบไอ้คันเร่ง
ก็ไปตามพื้นฐานไม่ต้องเอาคันเร่ง เพราะว่าเรายังใหม่อยู่ อันนี้เราปรับตัวเรื่องของการไปตามถนนนะเราไม่ต้องไปแต่งอะไรมากมาย แค่มองกระจกมองถนนที่เราจะไปอ่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เราต้องฝึก ก่อนที่เราจะออกบนถนนใหญ่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรายังไม่สามารถออกถนนใหญ่ได้ตอนนี้ เพราะว่าพื้นฐานเราแค่ตรงเมื่อกี้เราก็รู้แล้วใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เราก็รู้แล้วว่าเราจะเอาตัวรอดไปได้ไหม แค่เรื่องง่ายๆนะครับ นะครับ อันนี้โจทย์ง่ายๆ เราแค่ตามถนนที่เราเห็นการประเมินด้วยสายตานะครับ เราก็พาตัวเองไปด้วยพื้นฐานด้วยคลัตช์กับเบรก ส่วนจะเร่งหรือไม่เร่งนั้นอยู่ที่เจตนาว่าทางเราเป็นยังไง ถ้าทางสะดวกเราสามารถประกอบคันเร่งได้นะ ตามที่ได้สอนมาแล้วเมื่อกี้เบื้องต้น อยากเร่งก็เร่งได้ไม่ผิด ถ้าทางมันโอเคดี อันนี้เป็นการแบบว่าเป็นการเพิ่มพื้นฐานนะครับ ก่อนหน้านี้จะอยู่ในสนามอย่างเดียวนะครับ เมื่อออกมาจากสนามก็จะเป็นตื่นๆเป็นเก่งๆ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับมือใหม่นะครับ เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ตอนแรกๆที่ขึ้นรถมาเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วเปลี่ยนไปที่ใหม่ก็จะเป็นอีกนะครับ เพราะว่ามือใหม่ก็คือการปรับตัว นะครับ ถ้าเราปรับตัวไม่ได้เราออกไปมันจะมีปัญหานะครับ ก็คือการคุมรถไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปบนถนนเราก็ต้องมา หัด เป็นพื้นที่ธรรมดาถนนที่ไม่มีรถมากนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เรียนก็ต้องไปหาดูเอาตาม ความเหมาะสมเอาเลยว่ากันนะว่าใครจะไปหัดที่ไหนยังไงก็แล้วแต่ พื้นที่เขาให้เข้าไม่ให้เข้านะครับ แล้วก็ดูพื้นฐานตัวเองว่ามีพื้นฐานไหมอันนี้ต้องดูเขาด้วยนะว่าเขาจะไปยังไง เราต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็คลัตช์กับเบรกทำหน้าที่ได้แล้วคลัตช์กับเบรกเปลี่ยนเท้าด้วย ทำให้ช้าตอนที่เหมือนกับพื้นฐานที่เราฝึกมาเลย เราก็พร้อมเราขยับได้เลย ไม่ต้องรอใคร ก็คือวนรอบวงเวียนหนึ่งรอบไปได้เลย อย่าเร็วมากนะ ถ้าเร็วมากมันจะไปไม่ได้ ต้องเลี้ยวทางไหน <laughs> เปิดไฟก็ผิดแล้ว ต้องเลี้ยวเจอวงเวียนนะครับ ต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวนะ ไปต่อ แต่ดูรถคันนั้นก่อนนะ โอเค เขาเลี้ยวเราก็ไปของเรา คนละทางกัน ขยับได้เลย แต่รถเราเอียงไปทางนั้น ทางนู้นหรือเปล่าเมื่อกี้ เราหมุนมาทางนี้ได้เลย ทางซ้าย โอเค ยังไม่ต้องหมุนเยอะ เพราะว่าหน้ามันต้องเดินหน้าก่อน เริ่มหมุนนะ ไม่ต้องหมุนมาก เพราะว่ายังไม่พ้นตรงนี้ หมุนอีก โอเค โอเค ถูกต้อง ขยับไปเรื่อยๆด้วยสัญชาตญาณการสังเกตด้านหน้า ว่าหน้ามันมาเยอะไป แล้วก็หมุนคืนไปตามวงเวียนด้านขวา ปรับรถให้ได้นะครับ เมื่อเช้าผมได้บอกตรงจุดนี้แล้วนะว่าดูโจทย์ให้เป็นแล้วไปตามที่เราเห็นให้ได้ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ความรู้สึกเท่ากับคนขับรถนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่มีพื้นฐาน คุณยากที่จะไปอยู่กับคนอื่นได้นะครับ ก่อนที่ คุณจะเก่ง คุณต้องมีพื้นฐานตรงนี้ไปได้ก่อนนะครับ อย่าปีนฟุตบาทด้วยนะ มองด้วยข้างหน้าเป็นยังไง กะด้วย อันนี้ไม่มีใครไปบอกได้มากนะครับ มันจะต้องอยู่ที่การสังเกตส่วนตัวของเราด้วย เพราะว่ามุมคนขับกับมุมคนสอนมันอยู่คนละมุมกัน การบอกมันก็บอกได้นะครับ ก็คือการเสริมให้ไม่ได้บอกไว้ทุกอย่าง ถ้าบอกทุกอย่างก็จะทำไม่ได้ โอเค คลัตช์นะให้ต่ำกว่านั้นคลัตช์นะปล่อยเบรกออก อย่ายกสูงกว่ากัน ให้คลัตช์ลึกกว่าเบรกจำไว้ ไม่ใช่ให้เบรกลึกกว่าคลัตช์รถมันจะไม่ไป นะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆฟังตามที่ผมบอกนะครับ ไปเรื่อยๆเลย ถ้ามั่นใจแล้วก็วนวนวนขวา วนอยู่นี่แหละ วนเป็นพื้นฐานการ ใช้วงเลี้ยวด้านขวาก็แล้วกัน ไปเรื่อยๆ เราก็ประเมินวงเลี้ยวของการไปของพื้นที่กับการใช้พวงมาลัยจริง ขยับเรื่อยๆ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหยุดนานเกิน ถ้าเกิน 10 วิไปแสดงว่าเราคิดเยอะไป ค่อยๆไปเรื่อยๆ มองวงเลี้ยว เรื่อยๆ ช้าเร็วอยู่ที่การปล่อยเบรก นะครับ คลัตช์ก็คือเมื่อถึงจุดที่เรายกขึ้นมา มันไปแล้วได้พอดี เราก็ไม่ต้องยกเพิ่มมัน ให้วนนะครับ วนหนึ่งรอบนะ วนในวงเวียน แล้วก็อย่าลืมดูกระจกด้วย อย่าตั้งใจข้างหน้าเกินไป ทำจนกว่าจะชินนะครับเพราะว่าไม่มีโอกาสไหนหรอกที่เราจะได้มาฝึกแบบนี้เพราะว่าเราต้องไปเจออะไรอีกเยอะ อันนี้เป็นหลักสูตรพื้นฐานที่เหลือเราต้องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปตามสอนทุกวันทุกวี่นะครับ ก็คือผมสอนเป็นทักษะให้ที่เหลือถ้าเรามีทักษะได้แล้วนะครับมันก็จะไปได้นะครับ อันนี้ก็ดูตามสถานการณ์จริงเลยใครมาก่อนมาหลัง หมุนมาได้ครับหมุนเขาตามที่เราประเมิน โอเคมาเรื่อยๆนะมองมาทางที่เราจะเลี้ยวนะไม่ใช่ไปมองตรงมุมนั้นนะมองทางที่จะไป ถ้าไม่พอหมุนเพิ่มนะไม่ต้องรอว่านั่นนะมืออย่าให้มัน พันกัน แล้วก็จังหวะรถห้ามเร็วเกินไปห้ามใช้คันเร่ง พื้นฐานนะครับคือการใช้คลัตช์กับเบรกเพื่อพาเราเลี้ยวให้ได้ ถนนเป็นยังไงหน้าตรงไหมประเมินให้ถูก นะครับไม่จำเป็นต้องรีบ อย่าตกใจเกินเหตุ เบรกให้น้อยกว่าคลัตช์ แต่ต้องใช้นะครับคลัตช์ต้องลึกกว่าเบรกถ้าเราใช้เบรกเยอะกว่าคลัตช์รถมันจะไม่ไป ปล่อย คลัตช์ปล่อยเบรกออกให้มัน คลัตช์นะลึกกว่าเบรกจำไว้ง่ายๆคลัตช์ลึกกว่าเบรกให้เบรกนะน้อยๆ ไม่ต้องใช้เยอะ ใช้ปล่อยอยู่ที่เบรกอย่างเดียวส่วนคลัตช์นะจะเลียไว้ก็ได้เลี้ยงไว้ก็ได้ ถ้าเราคิดว่าโน่นไปเรื่อยๆมันมีทางเลี้ยวอยู่ ถ้าเราคิดว่าเราไปได้เราคุมรถได้เราปล่อยเลยไม่ต้องไปไอ้ยึกยักยักกับมัน เราก็ดูเอานะครับแต่ละเคสแต่ละคนนะผมก็พยายามเต็มที่นะครับที่อยากจะเห็นเขาขับได้เองนะครับผมจะไม่ได้ไปช่วยพวงมาลัยอะไรมากมายนะครับ อยากให้คนขับเข้าใจนะครับไม่ใช่ไปดูคนอื่นแล้วเราคิดว่ามันง่ายเดี๋ยวก็เฮ็ดได้เดี๋ยวจะนั่นอย่างนี้นะครับ เราต้องทำได้ด้วยตัวเอง นะครับถึงจะเรียกว่ามีพื้นฐานในการขับรถได้นะครับไม่ใช่ยังไม่เก่งหรอกนะแรกๆอ่ะ ผมก็ไม่ใช่เทวดานะครับแต่ผมบอกได้ ให้พื้นฐานได้แต่ความเก่งเราต้องไปเพิ่มเติม นะครับจากใครที่ไหนก็ต้องหานะครับเบื้องต้นโอกาสหน้าแต่ตอนนี้ผมก็ทำหน้าที่นะครับในการบอก ในการให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าจะได้มันเป็นยังไงบ้าง ระวังขวาจะปีนด้วยนะมันต้องมีการคืนซ้ายในระหว่างด้วยนะถ้าไม่คืนนะมันจะปีนฟุตบาทด้านขวา ชาไว้เบรกก่อนไม่งั้นปีนฟุตบาท คลัตช์ลึกๆคลัตช์ลึกๆอย่าเอาคลัตช์มาสูงกับเบรกโอเคหรือห้ามเสมอกันมาก ปล่อยไปถ้าพร้อมเอาดูด้วยนะตรงเนี้ยมันจะปีนหรือเปล่าด้วยคือทุกรายละเอียดนะครับอย่าไปตั้งใจมากเกินไป ต้องดูรายละเอียดด้วยขยับเมื่อพร้อมที่จริงหน้ามันต้องยื่นไปหานู่นอ่ะข้างหน้าก่อนเราค่อยหักได้อีกมันไปได้อีกเยอะอยู่ ถ้าเราเลี้ยวเร็วเกินอ่ะฟุตบาทด้านขวามันจะปีน ขยับเมื่อพร้อม ตอนนี้สถานการณ์นะครับก็คือมันเป็นการเลี้ยวหักศอกนะครับซึ่งเป็นการเลี้ยวที่ยาก โอเค ดูขวาเลยนะดูช่องที่เราจะเลี้ยวแล้วว่ามันปีนฟุตบาทไหมถ้าไม่ปีนก็ปล่อยไปเรื่อยๆถูกแล้ว พวงมาลัยก็คืนด้วยนะ ช้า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  ค่อยๆไป ตอนนี้ผมลงจากรถแล้วครับเพราะว่าอยู่มาเยอะแล้วนะครับก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ